สวัสดีค่ะพวกเรา
สวัสดีค่ะพวกเรา STARDASH ค่ะ
STARDASH ค่ะ
สวัสดีค่ะเหมียวค่ะ
สวัสดีค่ะลิสาค่ะ
สวัสดีค่ะ พินน่าค่ะ
สวัสดีค่ะมะกอกค่ะ
ค่ะ ที่พวกเรามาเจอกันได้นะคะ พินกับลิซ่าเป็นการแนะนำกันจากเพื่อนมาค่ะ มารวมวงเป็น STARDASH นะคะ ส่วนน้องเหมียวกับน้องมะกอกนะคะออดิชั่นเข้ามาค่ะ แล้วเราก็นั่งรถมาเจอกันนะคะ <laughs> ก็ตอนแรกก็นัดกันใช่ไหมแล้วก็บางคนก็มาด้วยกันนะคะ ส่วนน้องเหมียวจะคุณพ่อมาส่ง น้องมะกอกคุณแม่มาส่งค่ะ ใช่ เพลงแรกของเราเนี่ยคงคอนเซ็ปต์ความเป็นไอดอลนะคะ ด้วยการที่เป็นเพลงเกี่ยวกับความพยายาม แนวป๊อปน่ารักน่ารักนะคะ เพลงนี้เราก็เลยฉีกขึ้นมาค่ะ เป็นเพลงรักสามารถสื่อได้แม้จะไม่ได้ตามไอดอลก็ตาม เป็นคนทั่วไปมาฟังก็สามารถนึกถึงคนที่เรารักได้ค่ะ แล้วก็เลือกที่จะเป็นเพลงมันๆนะ เพื่อเวลาขึ้นโชว์อะไรอย่างเงี้ยแฟนคลับจะได้แบบว่าหุยให้อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าสนุกเนาะ ความยากของเพลงนี้นะคะ ก็เอาเป็นถามน้องๆแล้วกัน
มันยากเพราะว่าหนูร้องเพลงไม่เก่งอะค่ะก็เลยต้องอัดใหม่หลายรอบค่ะ
ของมะกอกจะเป็นเรื่องโน้ตค่ะการอ่านออกเสียง ของของโน้ตหรือคำหรือการสะกดคำแต่ละคำอะไรแบบนี้ค่ะ
สำหรับลิสาค่ะก็ความยากอยู่ที่การแบบ ควบกล้ำการออกเสียงให้ชัดประมาณเนี้ยค่ะ เพราะว่า พื้นฐานก็ เคยร้องเพลงมาบ้าง แต่การแบบควบกล้ำต้องไปฝึกซ้อมอีกเยอะเลย
ค่ะสำหรับตัวพินเองนะคะ ความยากคือเราจะไปห้องอัดเราต้องเปิดประตูถึงสามบานเลยนะคะ <laughs> เราเล่นเราเล่น ความยากก็สำหรับพินเพลงนี้ไม่ยากเท่าไหร่ค่ะถ้าเทียบกับเพลงแรกนะคะ เพลงแรกคีย์ค่อนข้างที่จะสูง เพลงนี้ก็เหมือนแบบ drop เป็นคีย์ต่ำลงมาโดยที่ตัวพินเองรู้สึกว่าร้องสบาย จะยากก็ตรง high note ค่ะที่ลากเสียงยาวๆนะคะ ก็ถ้าอยากรู้ว่าจะยาวแค่ไหนก็รอติดตามผลงานกันนะคะ ส่วนตัวเพลงของพวกเราอ่ะอาอาจจะร้องกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่เราก็วางใจใน ห้าสิบสอง Studio นะคะ เพลงแรกก็ผลงานของที่นี่นะคะ ช่องทางการติดตามของพวกเรานะคะ สามารถติดตามเพจวงได้ที่
ได้ที่อ่า STARDASH IDOL ค่ะ แล้วก็ ไอ จี เป็น STARDASH IDOL ค่ะ
ค่ะ ส่วนช่องทางการติดตามส่วนตัวของพวกเราเนี่ย ก็จะเป็นเหมียว STARDASH ลิซ่า STARDASH พินเนอร์ STARDASH แล้วก็มะกอก STARDASH ค่ะ ทั้ง ไอ จี และ Facebook เลย Facebook จะเป็นแบบเว้นวรรค STARDASH เฉยๆค่ะ เราก็ยังมี TikTok อีกด้วยใช่ไหม
ใช่ มี TikTok ด้วย
ใช่ หลังๆเราก็พยายามอัพคลิปเต้นกันก็เข้าไปดูได้นะคะ ทาง YouTube ก็ STARDASH เหมือนกันค่ะ
ใช่ รู้สึกอ่า ประทับใจพี่ที่คุมอ่าคุมอัดเสียงมาก เพราะว่าคอยแนะนำคอยชี้นำเออตรงนี้ไม่ได้นะ เอาใหม่ เอออันนี้เอาใหม่อีก เออตรงนี้แบบเออเสียงยังไม่แบบ ยังไม่ได้โน้ตยังไม่ได้ประทับใจตรงนี้
ตอนที่เข้าไปในห้องอัดก็ตื่นเต้นนิดนึงค่ะ เพราะว่าถึงเคย เข้าห้องอัดเสียงมาแล้ว แต่ว่าที่นี่มันดูจริงจังมากกว่าค่ะ
รู้สึกว่าที่นี่สวยมากค่ะแบบ สบายอยู่เหมือนบ้านเลย
เหมือนเรามาเที่ยวคาเฟ่เนาะ
จริงแล้วพี่พินก็นอนบนโซฟาด้วย
ใช่ มีอาหารให้สั่งไหมคะที่นี่ มีอาหารด้วยนะ มีแบบมีมาม่า
เออใช่
มีขนม มีน้ำดื่มฟรีด้วยนะคะ ก็มากันได้แอร์เย็นทุกห้องเลยแม้จะเป็นห้องรับรองอย่างนี้ก็มีแอร์เย็น มีทีวี มี Wi-Fi ให้ใช้ แล้วก็สามารถเปิด Netflix ดูได้ด้วยสำหรับใครที่มารอแฟนนะคะ ใครที่มารอเพื่อน รอพี่ รอน้อง รอลูกๆ ซ้อมเต้นหรือว่าอัดเสียงเนี่ยก็มานั่งรอตรงนี้ได้นะคะ ก็สำหรับผลงานของพวกเราก็ฝากด้วยนะคะ ตัวเพลงมีชื่อว่า ก็รอติดตามกันในอนาคตนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็มีสิ่งที่รู้นะคะว่าระหว่างม้ากับลาเนี่ย โอ๊ย วันนี้มีสิ่งที่เราเรียนรู้อย่างหนึ่งนะคะว่า ม้ายังแพ้ลาเลยค่ะ เพราะว่า
ลาไปก่อน
จืดมาก
มีใครบอกไว้ความฝันยิ่งใหญ่ก็ยิ่งน่ากลัว เส้นทางสลัวมืดมัวหลายครั้งไม่มีอะไรเป็นดังใจ เป็นเพียงดาวน้อยดวงเล็กจะสว่างได้ไกลเท่าไร ให้พยายามแค่ไหนก็ไม่ถึงฟ้า